ชัยชนะในครั้งนี้ครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ นะฮะ ครั้งนี้เนี่ยนะฮะเป็นโบนัสครั้งที่ 3 ที่เราได้
ครับ
โอ้โหสองครั้งแรกมานี่ก็ตื่นตาตื่นใจแล้วครั้งนี้นะฮะเจอกับทางด้านของเงาพยัคฆ์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทำการบ้านมาได้ศึกษาเขามากน้อยขนาดไหน
ก็ระวังหมัดเขาเหมือนกันครับ เขาก็หนักเหมือนกัน
อือหือ
ก็สไตล์คล้ายๆกันครับ
นั่นน่ะสินะครับ เปิดเกมมานี่ลุยเลย
ครับ
ยังไงบ้างได้วางแผนยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็เบียดไปเรื่อยครับ ออกอาวุธให้หนักครับ เรียกออกให้แม่นครับ
อือหือ น่าแต่ว่าลูกเผด็จศึกนี่กลายมาเป็นแข้ง
ครับ
เตะตุบลูกนั้น
จังหวะโดนเข่าไปด้วยครับ เตะแล้วเข่าโดนท้องด้วยครับ
อ่าฮะ คิดว่าจะลุกขึ้นมาอีกไหม
ก็คิดว่าเตะแรงเหมือนกันครับ
โอ้โอ้โหเรียกว่าใส่ใส่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในในในแรงของเรานะแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมาจนได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นไปตามแผนที่ได้ได้ซ้อมออกมาไว้ไว้ไว้มากันเถอะนะครับ ก็จากสองไฟต์แรกจะน่าน็อกเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ ไฟต์นี้ก็น็อกอีกแล้ว
ครับ
น็อกมาสามน็อกแล้ว
ครับ
แล้วก็สามโบนัสด้วย
ครับผม
นะครับสามแสนห้าสามแสนห้าสามแสนห้าถามจริงโบนัสเนี่ยได้ได้คิดหรือเปล่าว่าเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็ให้แม่แล้วเก็บไว้ใช้นิดหน่อยครับ
อ่าฮะให้แม่นี่ไปไปไปสร้างไปสร้างอะไรหรือเปล่าฮะ
แม่ก็เก็บไว้นะครับ ไว้ใช้เวลาจำเป็นนะครับ
เออใช้เวลาจำเป็นนะครับ ไฟต์นี้เหนื่อยไหมฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ซ้อมมาดีครับ
ซ้อมมาดี
เตรียมตัวดีครับ
ซ้อมมานานเท่าไหร่
ก็ประมาณเดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าๆแต่ว่าชกเพียงแค่ยกเดียวเท่านั้นจบเลยเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห
เราเราชนะมาสามไฟต์แล้ว
ครับ
คิดถึงเรื่องการไปชกในรายการหลักมั่งยังครับ
ก็ตั้งเป้าถึงวันใหญ่นะครับ
ถึงวันใหญ่เล็งแล้วล่ะว่างั้นเถอะ
ครับ
น้ำหนักน้ำหนักที่เราเล็งๆอยู่ครับ
เออ
ประมาณนี้ครับ
คือถ้าเกิดมันถ้าเกิดเป็น ONE รายการหลักก็เหมือนจะมีรอ strawweight ร้อยยี่ห้าปอนด์คือเราลดได้ไหม
ก็ตึงนะครับ
อ๋อตึงหน่อย
ก็ครับ
อืมก็คือ ก็คือถ้าเกิดจะหวังถึงแชมป์ถึงอะไรเนี่ย อาจจะต้อง
เพิ่มเพิ่ม
ขยับไปต่อยร้อยสามห้าเลย
ต้องเพิ่มน้ำหนัก
อืม
อืมนะ
ก่อนก่อนหน้านี้เราเราเราชกที่ไหนบ้างครับ
ก็หยุดไปเลยครับ ตั้งแต่โควิดมาสี่ปี แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ไปชกที่จีนครับ ชกสามยกที่จีน
อ่าฮะ
ก็ตั้งแต่โควิดมาก็หยุดชกไปเลย
โอ้โห
แล้วที่ที่จีนนี่เราไปชกนี่ชกชกบ่อยไหมชกกี่ครั้งครับ
ประมาณสิบครั้งได้
อืมโประมาณสิบครั้งประสบการณ์ที่จีนเป็นไงมาช่วยเหลืออะไรในวันลุมได้ไหมฮะ
ก็ ชกเควันนะครับ คนละอย่าง
อ๋อไปชกเควันเขาเลยแบบกัน
อ๋อคนละอย่าง อืม
นะแต่ว่าแต่ว่ามาวันนี้นี่ก็จากสี่ปีที่ว่างเว้นจากโควิดแล้วก็มามาที่เนี่ย
ครับ มาเพื่อวันเลยครับ
มาเพื่อวันโดยเฉพาะเลย
กลับ กลับมาเพราะวันเลยครับ
นะสี่เหลี่ยมได้มีการบอกอะไรเราบ้าง
ก็อย่าประมาทเขาครับ ต่อยตามสไตล์เราเลยครับ
อ่าฮะศรศึกน้อยนี่ถามจริงอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า อายุเป็นเพียงตัวเลขเรายังโชคได้อีกสบายเลย
ร่างกายยังไหวครับ
ร่างกายยังไหวอยู่ ซึ่งซึ่งเป้าหมายของเราก็คือว่าขึ้นวันใหญ่ให้ได้
ครับ
อีกนิดนึงครับผมผมถามนิดนึง เราเคยไปต่อยในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดเราจะ adapt หรือว่าเปลี่ยนสายมาต่อยคิกบ็อกซิ่งในกรณีที่มันจำเป็น
ก็ ก็ได้ครับ ก็เราเป็นมวยสไตล์ต่อยเตะอยู่แล้ว
อือหือ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเลย
ก็ไปเพิ่มความเร็วเอา
อ่าฮะ
อืม
คิดว่าวันนี้นี่เราจะต้องมีการปรับปรุงอะไรอีกไหมฮะ จะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปอีกไหม
ก็เพิ่มความเร็วขึ้นครับ
แค่นั้นนะ
ครับ
ลูกหนักโอเคละ
ครับ
นานนะ
ก็เพิ่มความหนักขึ้นไปอีกครับ
นะฮะเรียกว่าโดนก็มีสิทธิ์เช็คบิลได้เลยเหมือนกันนะครับ อยากให้ฝากอะไรถึงแฟนคลับของทางสอศึกน้อยสักหน่อยฮะ
ก็ขอบคุณทีมงาน เอฟเอ.กรุ๊ปทุกคนครับ ที่ช่วยดูแลกันมาตลอดครับ แล้วก็พี่น้องทางบ้านกองเชียร์พี่น้องพ่อแม่